ไป <laughs> ไปแล้ว มาเฮ็ดกับดักหนูง่ายๆค่ะ กับดักหนู อันนี้บ่แม่นค่ะ นี่ซื้อมา แต่ว่าที่จะทำคือนี่ ขวดน้ำแบบใสหรือแบบขุ่นจั่งซี้ก็ได้ค่ะ แบบใดก็ได้ ขวดน้ำ คัตเตอร์ แล้วก็นี่ค่ะ ไม้ แต่ว่าอันนี้แม่ขวัญใส่ตะเกียบ ยางวง ยางสองเส้น แล้วแต่ใส่เส้นยาวเส้นสั้นก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นคลิปหนีบกระดาษ แต่ว่านี่บี้ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ คลิปหนีบกระดาษ แล้วก็เชือกหนึ่งเส้น เชือกด้ายเส้นหนาๆ นี่จักหน่อย ด้ายหนึ่งเส้น แค่นี้เลยค่ะ ง่ายๆ นี่ โอ้ ขวดเขาก็ตัดไปสาม นี่ค่ะ ตัดไปสามทาง 3 ส่วน 4 เห็นไหม ตัดไป 3 ส่วน 4 อย่าเหลือไว้ทางนี้ค่ะ มาตัดก้าไม่เรียบร้อยค่ะ ตัด แล้วก็เจาะรูตรงนี้ เจาะรูตรงนี้ สองข้าง แล้วก็เจาะตรงนี้ คือถ้ายางเฮาสั้นเฮาก็เจาะรูใกล้ๆกัน ถ้ายางสั้นก็เจาะรูใกล้ๆกัน ยางแม่ขวัญเส้นยาวก็เจาะไกลๆกันหน่อยนึงค่ะ เจาะรูสองทาง ตะเกียบอันนี้ก็แบ่งครึ่ง ตะเกียบแม่ขวัญแบ่งครึ่งจั่งซี้ แบ่งครึ่งก็บ่เสมอค่ะ สิเสมอก็ได้ บ่เสมอก็ได้ แล้วก็เสียบเข้าไป ค่ะ เจาะก็แบบกะบ่ให้หนูหลุดได้นะคะ เสียบอย่างนี้ค่ะ ตรงนี้กับตรงนี้ ถ้ายางสั้นก็เจาะสั้นๆ ใกล้ๆจ้ะ เอาตัวนี้ยางยาวก็เลยเจาะยาวแน่ มาจ้ะ เพราะว่ายางมันสิอยู่นี่ ยางมันสิเกี่ยวตัวนี้กับตัวนี้ เนี่ย ยางมันสิอยู่นี่ เกี่ยวง่ายๆ แต่ว่านี่น้อยโพดค่ะ มันบ่ส่ำกัน มา ยางเกี่ยวตรงนี้เห็นไหม เกี่ยวง่ายๆนี่แหละ พอตัวนี้มันสิงับแงบเห็นปะมันก็เข้ากับเงือกขึ้นสิ เงือกขึ้นมาอยู่ประมาณนี้ ก็สิงับ มันก็สิงับลงได้ เชือกตัวนี้ก็จะมัดตรงนี้แล้วก็ อีกปลายนึงสิมัดอาหาร มัดอาหารตรงนี้ เนี่ย ตัวนี้เขาก็สิใส่อาหารตรงนี้ ใส่เอาตัวนี้รัดอาหาร มา เขาก็จะมัดอาหาร มัดอาหารมันแน่นๆแน่ค่ะ เพราะว่าหนูมันสิได้ดึง มันเข้ามาแล้วมันสิได้ดึง กับดักก็สิได้ ลงมาหนีบมัน โอ้ยบ่อยู่ บ่อยู่ ค่ะอาหารเฮา มัดแน่นๆแน่ค่ะ เพราะว่าหนูมันสิได้ดึงอาหาร มันสิได้ดึงอาหารแล้วตัวนี้มันสิได้หลุด อาหารเฮาสิใส่เข้าไปทางในอ้าวหลุดค่ะ <laughs> นี่ค่ะ อาหารเฮาสิชอบไปใส่ไปข้างใน ใส่ไปข้างใน อีกคู่หนึ่งที่เขาจ่ออยู่ตูดมันนี่ค่ะ อีกคู่หนึ่งที่เขาจ่ออยู่ตูดมัน ไว้เสียบอาหาร ไว้เสียบอันกลไกเฮา นี่ เพราะว่า แล้วก็คล้องได้เฮากับตัวนี้ค่ะ มา พอหนูดึงอาหารมันสิหลุดเหล็กมันสิหลุด เนี่ยก็ยาง นี่ ว่า กับดักหนูเขาก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ เป็นอาหารอยู่ข้างใน เวลามันดึง เวลาหนูดึงอาหารค่ะ
Du ska inte filma, du ska hjälpa mig.
นะคะตรงนี้ คลิปหนีบกระดาษค่ะ อาหารอยู่ข้างใน มัดอาหารไว้ข้างใน มัดให้ค่อนข้างแน่นจ้ะ มันสิได้ดึงตัวนี้ลงไป สิได้ดึงลงไปแล้วก็กลไกสิเฮ็ดงาน เพราะตัวนี้มันก็สิเข้าไปเลิกเติบแล้ว ออกก็บ่ทันแล้ว มาเลิศมากจ้ะ เวลาดึง หนูดึงอาหารเนาะค่ะ มันก็สิดึงเสานี้ลงไป ไอ้ในคลิปหนีบกระดาษเฮานี่ มันก็สิดึงลงไป อันนี้มันก็สิหลุด มันดึงอาหารทางในมันก็สิ ตัวนี้ก็สิหลุด กลับมันลง มา เพราะตัวนี้หลุด ด้ายหลุดมันสิ งัดลงมาเลย อย่างดีมากๆ เลยค่ะ ระบบนี่ ประหยัดแบบสุดๆ ด้วย เอาไปวางไว้หม่องที่หนูย่างค่ะ เรียบร้อย จับหนูได้ด้วย จับหนูได้ด้วย ในบ้านมันหลายวันแล้วตัวนี้เนี่ย อ้วนเชียว นี่ดักหนูได้ ดักหนูได้ ดักได้จริงๆ ด้วย เดี๋ยวเอาไปปล่อยจ้า เดี๋ยวเอาหนูไปปล่อยครับ จับได้แล้ว อยู่ในบ้านตั้งหลายวัน โอเค ปล่อยนี่แหละ หนูน้อย หนูน้อย อันนี้เพชรกับดักเองค่ะ จับหนูได้ด้วยเห็นไหม เราเฮ็ดเมื่อคืนก็ติดตั้งเมื่อคืนแล้วก็จับได้เลยวันนี้ เปิดนี่ เดี๋ยวปล่อยทรายไป ไป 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 <laughs> ไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว